อร่อยไหมพี่
ข้าวโพดเด็ดๆเลย
เล่นแบบจอห์นโอเซนเดียวแล้วก็เจอมาเชล
เนี่ยมีทั้งจอห์นโอเซนมีทั้งสแกรี่เนี่ย
สแกนนี่
เหี้ยสแกนลุยหมด
ก็ถ้าคุณมาท่าอิฐคุณจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่ถ้าอีกได้มีส้นตีนได้กินปะ
มีเด็กตี
ไม่ต้องไปหาไกลเลย
มีแต่ลูกปืนมีแต่ลูกปืน
ถ้าอิฐไม่มีคำว่าเจ็บตัว
ดิ้งพี่ดิ้งดิ้งดิ้ง
จริงปะเข้าไปเอามาเด็กเข้าไปเอามาเด็ก ตายไปแล้ว
พี่โจ๊กสมมติพี่โจ๊ก
หลังกล้องเขียวหลังกล้องเขียวโอเมน
วางเลยวางเลย ยื้อแว็บของเขาให้เฮเว่นมีปะ
เจ็บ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 
ลองเฮเว่นให้ลองเฮเว่นให้ระวังเอช็อตนะ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
One enemy remaining.
เอ้ยพี่นโม
เอช็อตปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
Last player standing.
เอ้ยไม่ใช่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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วไอ้เหี้ยมึงอะตาย
เฮ้ย แชมเบอร์
เหลือง
เจอดิจาไอ้สัตว์
เชื่อคุณจริงลูกหนึ่งกิจนี่ก็เดือดตลอด
กูเพิ่งรู้ว่าไอ้เหี้ยนินจาบ้านไหนเขาใช้ปืนควงไว้ไอ้เหี้ย
นินจาฮาโตโรยโหย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนรักผมที่เป็น สายดึกไม่มา
สายดึกเหรอ
แล้วเพื่อนรักคุณก็ไอ้เจ๊กไม่ใช่เหรอ
ที่มันอยู่ไทยอิดอะ ไทยอิดอะไทยอิดเก่าอะหมายถึงพี่อ้วนอะ
เขาเลิกเล่นไปแล้ว
เจ๊กคือใคร
เฮ้ยอยู่ไอ้นี่ตัวหนึ่ง ไอ้ไซ
เอ้ยตรงที่นั่นน่ะที่นั่นน่ะ
เอาเจ็คก่อน
มัน
โถ่เอ้ย
อยู่หน้าเมน
เจ็ตมาขวานะ
Last player standing.
ไม่ดูให้เพื่อนเลย
อะไรครับเนี่ย
เจ็บมันเปิด
รออะไรอ่ะ หันมาเหี้ยเข้าหัวผมเข้าหัวพี่เจ๊กอีก
ไม่น่าแดกอะไรในห้องเลยเพิ่งทำความสะอาดห้อง อะไรนะเธอ
กลับไปหน่อยพี่
แล้วทำไมเมื่อกี้มึงไม่ซื้อปืนใหญ่อะเจ๊ก
ตังค์ไม่มี
เอาตังค์ไปทำเหี้ยอะไร ลาวสองเอาตังค์ไปทำอะไร
ไปซื้อปะการัง มีแชมเบอร์ช็อตอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยมิดมิโซว่า
เฮ้ยพูดพอดีเลยเฮ้ยพูดทำไม
อยู่มิด
สกายดันนะ
ขาปะขาปะขาปะ
แฝงได้แฝงได้ ปิด market ไปแล้วโอ้โหเจ็ด
เจ็ดมันโคตรเวอร์อะ
Last player standing.
ตัว A short ตัว
มีช็อตมี
Spike down.
ปิดนิ่มนะงี้
One enemy remaining.
Chamber อยู่ A short
คุณเมียตีพี่
ของเย่ของเย่
เหี้ยอะไรได้ดูสิ อันแน่
เฮ้ยฟ้า
ไม่เดินอยู่
โอ้แล้วพี่กูไม่ของดีว่ะ
หกนัด
เฮ้ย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 
โอ้เฮียนึกว่าของ
ไม่โผล่อะ
นึกว่าของดีแม่งของมั่วดีกว่า
เหี้ยของขี้อะดิ
ไอ้เฮียโดนจับเข้าไปอยู่ในเซตตี้ด่า
รออะไรอะพี่ชาย
เหี้ยมันคิวแรกด้วย
โดนเปิดซิงเลย
มินติครับ
เหี้ยเฟิร์สบูท
เฮ้ยเอาเมียนติดไป B ก็ได้ไป โอ้แต่เจ็ดน่าจะมีสไนแล้ววะมึงตัดไล่ไปได้ป่ะไอ้ดิตัดไปตรงนี้
ไม่น่าจะได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนี่ที่หลังสกายอ่ะ
อ้าวให้ผมออกเลยไปล่ะ เฮ้ยมาล็อกให้ผมคนหนึ่งดิไม่ใช่มึง
ไม่ต้องร้องมึงแฟดไปเลย
เดี๋ยวมันดันมาเมื่อกี้มันก็ดัน
มึงก็แฟดไปเลย
เมียตีไงพี่จะบอก
เออแค่นั้นแหละ มึงรออันตี
เล่นหลังตัวนึงนะท็อปมิด
มันตายตรงไหนมาวะ
เฮ้ยใครบ้าปะ
ผม
สมองนี่ได้ปะ
ไม่มี
ไม่พีนะ
โอ้
หลังมาตัวหนึ่ง21
Last player standing.
เอาเฮ้ย
เข้าซ้ายหมดแล้วพี่
มาให้
เอาดิ เรียบร้อยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมทีมมันออกไปทำเหี้ยอะไรกันวะ
<laughs>
เฮ้ย พัดมันเล่น พัดมันกำลังไอ้นี่อยู่
ผมได้แล้วนะแท้มาเก็ตมึงจะพีคไปทำเหี้ยอะไรวะ
พัดเขามีผู้ชมไอ้เหี้ย
เออแม่มึงดูอยู่อะ
เขาก็เลยต้องแบบว่า
ไม่ได้เล่นนานแล้วแม่ง แปลกว่ะผมว่าแปลก
มึงโง่เหมือนเดิมอ่ะ
ผมว่าแปลก
แบบนี้ต้องมีรอบแก้มือไหม
เย้
ตัดทิ้งไป
ไอ้อะใครมีแต่กูไม่มี
ยังไม่โดนไอ้สัส
นี่
เอ้ยถือว่า
ออฟอยู่ไหนออฟอยู่ไอ้สวย
แป๊บนึงนะ
ไม่มาแล้ว
ดูได้ไหม
มันมีคน
ประตูพังไปแล้ว
ข้างบนมีพี่ ลงมาแล้วนะ
Spike down A.
นี่ดิ
เอ้ย เอ้ย
มันมีออฟนะ
โดนข้างบนข้างบน
นี่ดิ
ทะลุ
มาดิ
ได้เล่นนี่ได้เล่น
อยู่ในควัน
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
เกินเบอร์ขนาด
We know what we're doing. Trust each other and
มันยากจังวะ
เป็นดีเอลแฟงเหรอ
ไม่เป็นไรผมกินข้าวโพดหมดแล้ว ได้เวลาแล้ว
รออะไรพี่ชาย พี่ชายใหญ่
รู้สึกแปลกๆไอ้เที่ยวันที่ ไม่ได้นั่งกับเซตท่าอิด รู้สึกเหงา
อยู่มิดมีตัวหนึ่งเจ๊ก ไม่พีเลยเฮ้ย ไม่ช็อตไม่มีพีเอช็อตดิ
อยู่ข้างตัวหนึ่งเพราะว่า
โอ้ยพี่ผมจะตายว่ะ
เอาตัวหนึ่ง
ผมจะตายพี่
ในสายตัวหนึ่ง
มาต่อไปเอ้ย เอาไว้เอาโอเคไม่มีฮิวเออเลือดกูเออ เฮ้ยข้างบนสอง
โอ้ยเฮียเฮเว่น
มันเวอร์นะที่เจ็ดเนี่ยไอเว่นสอง
เพราะว่า76ครับ
Last player standing.
อย่า
เออ
มันกู้เลยเฮีย
เอ้า
ใช่ มันโดนแฟด
โอ้
มันโดนแฟดนะโบร
ผมว่าเพย์สโลดีกว่า ว่ามีจะตีได้เว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ไปพัดกับพี่นโมไม่งบคุณดิสหน่อยวะ
กูติดควันกูถือมาแถวไอ้เหี้ย
ผมวางระเบิดอยู่
นี่ไม่เป็นไร
โดนแฟดด้วย
เข้าใจว่าคนที่มันเล่นไม่ตามเกม
รออะไรพี่ชาย
มันไม่เป็น
ไอ้เหี้ยให้กูถือสไนเป็ดรัดไปยิงเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
บ้า
เออมึงชิลมึงใจเย็นกันเถอะจัดการให้
เหี้ยพี่เจ๊กไม่อยากเล่นจริงปะเนี่ย ไอ้สัตว์
ขอควันหน่อยขอควันหน่อย
มีตินะพี่
ไม่มีควันแล้วพี่ ไม่มีควันแล้วพี่ลืมบอก
หน้าพี่จีเลยหน้าพี่จีเลย
เฮเว่นเฮเว่นโซว่า
ผมเจ็บเลยอย่าออกเลยมันมีแชมเบอร์ล็อกด้วย
ทำต้องท
รอดิออฟรอดิ
เหี้ย จีเกิน
เฮเว่นเฮเว่น
แฟดเลยแฟดแล้วออกเลย
คุณวิ่งเลยคุณวิ่งเลยคุณวิ่งเลย
เฮเว่น
ำห่วยเอ้ย
เดี๋ยวเป็นตัว
Spike down A.
เอ้า
อุ้ย
คม คมมาก
เหี้ย
อยู่เอชอตัวหนึ่ง
มีตัวเวชอยน่ะ
โอ้พี่โจ๊ก
ดูอยู่เพื่อน ไม่ได้ดูข้างบนนะตอนเนี้ย
อยู่เฮเว่นตัวหนึ่ง
ระวังโดนแฟด
heaven heaven เดี๋ยวผมเล่นเอง
บน
heaven เดี๋ยวผมเล่นเอง
แฟด
Player standing.
อู้
ตายเหี้ย
โอ้
เฮ้ยเฮีย
อู้
มีแฟด
คุณดิสไอ้เหี้ยเซตคุณดิสเฮ้ยหัวหลิม
ระวังคลาสสิกนะ
อยู่
อยู่
ขวาขวา
ขวาอยู่ขวา
ขวา
พี่ขวา
อยู่ขวาอยู่ขวา
โอ้เฮีย
<laughs>
<laughs> โอ้แล้วมึงจะทำให้มีความหวังทำเฮียอะไร แม่งสะบัดอย่างโหด
ไหนทาแล้วเพื่อนไหนทาแล้วเพื่อน
ใครมันพิมพ์ว่าไอ้เฮียไม่ต้องมาคุยกับกู
We get a pick, we move in.
ไม่คุยคือ ไม่คุยจริงๆ
Got it?
เหี้ยถ้าอิดเขาไม่มีการ
จนกว่ามึง
ถ้าอิดเขาไม่มีการละครนะเว้ย
คือ ไม่ ค่อนข้างจะผิดหวังไง
ไอ้เหี้ยก็ respect อยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยใครบอกถ้าอิดไม่มีการละคร ไอ้เหี้ย มึงเคยเห็นเวลาไอ้เหี้ยพวกกูตามเพื่อนเปล่า ไอ้เหี้ยมีเหี้ยอะไรพวกกูถ่ายหมดอะ มาวันนี้ผมเริ่มมาแล้วเล่นสวย
อุ้ยไอ้เหี้ยไฟ
เฮ้ยไฟใครวะ
ไฟเหี้ยเจ๊กนี่แหละ เฮเว่นมีตัวหนึ่ง
มีคนปิดประตูยังมีคนปิดประตูยัง
ยังไม่ได้ปิดประตูนะพี่
ไม่ปิด
อย่าเพิ่งนะครับพัดเดี๋ยวผมแปดให้
เดี๋ยวกูปิดให้
เฮ้ยพัดมีข้าง
กูปิดแล้ว
ๆนี่120แล้วเปล่าพัด โอเมน120นะ
กูได้ทนาย
โอ้ย
ดูเฮเว่นได้ดูเฮเว่นได้
มันหั นหน้าหลบเลยแม่งเลยไม่โดนแฟด มีระวังโอเมนนะ
โดนหัวมืดนะ
โอเมน 120อ่ะ
ข้างบนข้างบน
โอ้โหมันยาวอ่ะไอ้เหี้ย
มันเข้ามาแล้วขวา
ยิงบอมให้หน่อย
มีซ้ายมี
One enemy remaining.
ยิงบอมให้หน่อยดิ
Last player standing.
โอ้
เล่งรอ
ปืนอะไรยิงไม่โดนคนเลยกู
Make sure to
NJI กัน ถือว่าเป็นตาเปิดที่ดี
ไอ้ที่ขอแฟดกลางอะดิลุง
แสดงว่าคุณไม่รู้อะไรซะแล้ว
มีลูกเดียวด้วย มีแฟดลูกเดียว
แม่ง อันนี้คือ
อย่าบอกนะว่านี่
ตาเปิดแล้วก็ตาปิด
พัดคุณจะให้ผมแฟดเลยเหรอ
หัก เออแฟดหักไปทางซ้ายแฟดไปเลยเดี๋ยวแฟดในซ้ายใช้ของไอ้เจ๊กเอา หักซ้ายอะอย่าให้โดน
Get out of my way!
เฮ้ย
ใครเขาต่อยแม่งแฟดวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยซ้ายไหนเนี่ย เฮ้ยพัด อุ้ย
เข้าปะ
โดนบายว่ะ
รีบเลยรีบเลี้ยวเกินนึกว่านกมันจะแดง
ในท้ายตัวพี่
Enemy remaining.
ตาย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 
Spike down B.
เดี๋ยวกูเข้าซ้าย ไอ้เหี้ยไม่มีใครดูแฟนกูดูให้
มิดมิดมิด
มาอยู่มิดอยู่มิด
ตัดให้พี่จี้หนึ่งสอง
ดูหลังอยู่
ไม่รู้ไปข้างหลังหรือเปล่าแต่มันเสียง
ดูอยู่ดู
พี่แม่งโชว์คมว่ะ
Can I get this?
Respect you อ่ะ
ขนาดไม่ได้เล่นนานนะพี่จี้
น่าอะไรพี่แชมป์ พี่แชมป์บางแค
รู้ไหมว่าแต่ก่อนไอ้เหี้ยนี่มันชื่อแชมป์น้อยมันไม่ได้ชื่อแชมป์
ใครพูดชื่อกูไอ้พี่
ไอ้พันอีกเลยกูบายให้
ได้ได้
สงสัยไอ้เหี้ยนี้แม่งอยากห่างยาว แม่งอยากห่างเหิน
เดี๋ยวเนินไม่ดี
ปล่อยไป
ไอ้เจ๊แล้วมันอย่างงี้มึงจะไปปิดประตูยังไงอะ
ไอ้หลังเจตัวนึงหลังเจตัวนึง
ดูหลังเจนตัวนึง
หลังเจตัวนึงแถวนี้
ข้างบนข้างบนข้างบน
เออผมโดนผมโดนผมโดนโอ้ย
เจนตาย
โอ้โห แม่งเล่นกันโคตรเป็น
เป็นออฟนะ
โอ้โหประตูแตกแล้วพี่
โอ้พัด
เฮ้ยได้เล่น
มาร์คให้
เหี้ย นึกว่าไปโดนแฟดแล้วไอ้สัตว์
แม่งเล่นกันเป็นนะแบบว่ามีระบบอยู่
ทีมแล้วก็เป็นอยู่นี้
ก็เป็นไงแต่มันมีแค่ผมกับคุณไงที่รู้กัน
ก็เนี่ยเซตตี้ด่า ผมเนี่ย
Last round before the switch.
มีสิครับ
ไอ้ออฟขอปืนมาได้ขอมาเขาซื้อก้อนใหญ่ไปเลย
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเป็นเซตขี้กากเลยเนี่ยเหี้ย
ดอกนี้นะ
มีตินะครับ
เซตตี้ดา
ได้ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้พี
คุณบางยังไม่มานะ
แปด
โอ้โหแฟดพ่อมึง
ไปใจเย็นนะเดี๋ยวเลิกใจเย็น
โทษทีไม่ได้เล่น
ขอควัน
มิดมีนะ
มีสว่าง
มิดมีครับ
ดันไกลแล้วเว้ย ดัน
มันเจ็ตไม่เห็น
เฮ้ยอยู่ในเอ้ยไอ้
มาเลย
ตัว
เหี้ยพี่นโมผมบอกแล้วพี่ยานพี่ตรงนี้มันอยู่ในสายพี่ พี่จะโมรอบหลังพี่แล้วพี่ต้องวางบนกล่องไว้พี่วางตรงนั้นไม่ได้ไซมันไม่เคลียร์
เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน
เจ็ดล่าสุดอยู่มิด
เดี๋ยวผมปิดเพลงเหี้ย
ได้ปะ
พี่บังพี่ดูพี่
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยผม
Spike down.
ผมโง่กว่าผม
มาร์เก็ตแล้วก็แฟงมาร์เก็ตแล้วก็เมน
One enemy remaining.
มาร์เก็ตมาร์เก็ตมีไฟ
ออกเลย
Last player standing.
โอ้โหโคตรพ่อ
เอาฟัน
พูดไหน
อะไรมึงเอาสไนทำไมอ่ะ
โลแล้วไงวันนัดเดียว
เหี้ยเอ้ยผมผิดเอง
ใจ
ผมไม่รู้บอมอยู่ที่ผมว่ะมันจะมาทำเหี้ยอะไรบอมผมไม่มี
มันจะมาทำไมบอมมันตกข้างนอกไอสัตว์
เออว่ะ
30 seconds left.
กูนึกว่ากูแพ้แล้ว
ดูก็รู้ไอ้เหี้ย
กูนึกว่ากูแพ้แล้วนะเว้ย
Switching sides.
นึกว่ากูแพ้แล้วโทษทีช่วงนี้มือใหม่
คุณมี่เดี๋ยวเรา93เคิร์ดให้มันแล้วกัน
รออะไรพี่เดช
เฮ้ย เลขสวยดิอย่างงี้
สภาพ
ทำไมมันต้องเสริมวะมึงไม่ต้องเสริมกูได้ไหม
เป็นสายเสริมไม่ได้เหรอพี่
มึงกับกูมันค่อนข้างจะห่างแล้วช่วงนี้
แล้วว่า
ไม่ห่างนะเฮียห่างกันตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเซปีดะ
ห่างกันตัวเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยพวกท้ายตารางสามตัวนะไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้นี่เล่นทุกวันดูทรง
แล้วมึงยิงเยอะเท่ามึงยิงเยอะเท่าพี่กูยัง
เออเหี้ยกูมีแล้ว
โอ้พี่มึงแต่กูก็แซงรอแป๊บนึง
ก็ให้มันแซงก่อนไอ้เหี้ย
เสียงเอเสียงเอเสียงเอ
มิดไม่โผล่เลยเอาที่ดู
เข้าเอดิพี่ชัย
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่มีคนดูได้ระวังนะไม่ได้ดู
โดดไปเจ็ดน่ะตัวนึง
อ้าวคิมูจิไอ้เหี้ย
แชมเบอร์ปืนอะไร
โอเมน60โอเมน60
เอ้ยอยู่ข้างบนเนี่ยตะกี้
คอมเมนต์โดนผมไป25ครับ
อุ้ย
เออโอเมนลงมา
Spike planted.
ไอ้เหี้ย
มันสวดกูแบบ
พี่ไม่วัด
โอเมนเจ็บมากเลยพี่แคมเอาไว้หน่อย
โดดแน่พี่ใต้ตีน
Last player standing.
ไป
ก็เล่นตลกป่ะวะ
อ้าวสวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวให้ตาเล่นแทนเลยเอาคุณเอิร์ธนี่ว่า
ไอ้ที่นี่มันเล่นตลกไอ้สัตว์
คุณเอิร์ธเอเลสมาเล่นเอเลสบาโลมา
โดนแบนแล้วเนี่ย
มีรหัสปืนโปรดคุณอ่ะเอเลสอ่ะ
คุณเอิร์ธ
เหี้ยวันนี้ไม่เล่น
โตลุงด้วยดิแสดงว่าเล่นมันจัด
ฮะ
ว่าคุณโตลุงเหรอ
เล่นอยู่คนเดียว ยันเช้าอ่ะ
โอ้คนเนี้ยไอ้คุณเอิร์ธโลตัสโคตรเหงาว่ะ
บีพี่มาบี
ตายแล้วตัว
สรุปผมไปโลตัสมา
รถตัดไม่มีคนเลยเดี๋ยวนี้ใช่
ยิบยิบ6464 764
แต่ว่าฝน
เหี้ยคือลือนะไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้มาเมื่อไหร่ พอดีกว่า
พรุ่งนี้น่าพอเลยคุณจะไม่ไปบ้านเพื่อน
ในไซส์
ไม่ไหวใส่สองตัวไม่สองตัว
Standing. Spike planted.
ผมเอาไปสองแล้ววะไม่ไหวแล้ว
เออเล่นมองอ่านดีกว่า
เอาไปสองแล้วอีก
ถ้าเด่นอมองอัดผมโหวตแต่ไอ้เหี้ยจีนอะไม่ต้องเฮียมึงมัน impostor
มีใครมาโลตัส
ไม่รู้ว่าวันนี้มีผมไกต้าสองคนทั้งโลตัสอะ
ฮะ
ไม่ตอนแรก ไม่วันนี้มันไม่มีคนออกแล้วเพราะฝนมันตกยันทุ่มกว่า
มาเอมาเอ
เจ็ดมาเอ้ยวิไม่ช่วยเลย
ผมมาโลตัสวันนั้นอะคิดว่ามีคนแม่งไม่มีคน
ไม่มีสักคนเหมือนกันใช่
ที่มันน่าจะวิ่งเข้าใส่แล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแต่ว่า28วาร์ปออก
ผมช่างแม่งแล้วเพื่อนกูใครไอ้ปูนเหรอไอ้ปั้นเหรอ
บายให้ไอ้น้ำโมเข้าไปดิ
ผมโดนบาย
ไอ้บงอ่ะ
78
Player standing.
สองตัวในไซส์
ไอ้บงอ่ะ
Match point.
We move
ผมไม่รู้
เฮ้ยผมว่า
ไอ้แคมป์มาทางไอ้เหี้ยไอ้แคมป์ตัวแฟดมาตรงนี้ตัวนึงได้ปะ
ได้เพื่อน
มึงมาแฟดหน้าต่างบานนี้ให้หน่อยดิด่วนๆเลยวิ่งมาถือมีดวิ่งมาเร็ว
เร็วๆดิครับไอ้เหี้ย
เหี้ยวิ่งตีนเปล่าเลยเพื่อน
เนี่ยมึงกระโดดปาแฟดใส่หน้าต่างบานเนี้ย
คุณดิส
ว่า
ผมว่ามันหมดยุคเดินสเก็ตเราแล้วว่า
ทำไมอ่ะ
เหี้ยมันเด็กสเก็ตบิ๊กซี
คนเลยนะว่าเดี๋ยวนี้แบบผมเคยไปผมเคยเจอแบบคุณ
ไม่ใช่มันก็ได้แหละผมว่าถ้าฝนเอ้ยมันเข้า mid ไปแล้วเข้า market ไปแล้วเข้า market ไปแล้ว
ผมไม่น่าจะรอด
เอ้ยมันอยู่หลังคุณอ่ะ
เออเลยฝนมันตกเลยช่วงนี้
Spike down B.
เฮ้ยเหี้ยแล้วไปด้วยดิ
ออฟตัวที่ทนายตัวท้าย
One enemy remaining.
ตัวที่ตัวท้ายทนาย
เจ๊มาพี่เจ๊มาเจ๊
จะทนายไหม
พี่เก็บสไนแล้วมึงมีปืนให้กูปะเนี่ย
Just some good old hard yakka.
ไม่มีโยนมา
ไม่ผมขอถามคำเดียวว่าคุณ respect ผมแค่ไหน
กูไปเล่นก็ได้กูเล่นมีดก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไป
มึงก็เล่นมีดนะไม่ได้เล่นออกดิ
พาเราไปดิเนี่ยโยนทิ้งแล้วเนี่ยโอ้
เอาออฟมานี่ ผมว่ายุคนี้มันยุคเด็กสเก็ตบิ๊กซีว่ะ
แต่คุณเอิร์ธอะเอิร์ธไม่ยอมมาเลยบ้านผม
โอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากไปไหนไกลเลย
ตัวหนึ่งแชมเบอร์
วันเสาร์ว่าวันเสาร์มาเปล่าคุณเอิร์ธเพราะว่าคุณนี่มาแล้ว
วันเสาร์เหรอ
เฮ้ยไม่เสียงมินนะเว้ย
มีบอทอยู่มีบอทอยู่
ผมว่าวันเสาร์นี้มาเหอะน่าจะเพื่อนเยอะ
บอกเดี๋ยวบอกโหชีวิตแม่งไม่แน่ไม่
คุณไม่ว่างเหรอวะเฮียแต่ผมโคตรว่างเลย
โดนบีพี่
แต่ทำอย่างอื่นอ่ะเนี่ยเอาป่ะ
เอายัง
เข้านะ
One enemy remaining.
เอาด้วยมา
วางไม่ซ้ายวางไม่ซ้าย
Down B.
ออฟตอบ
อยู่มิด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 
80 80
อยู่ทางไหนขวาได้ปะ
นั่นแหละนั่นแหละขวาพี่
สโมก
ว่ามันน่าจะเล่นเนียนในสโมกกูอะ
ตรงนี้หรอ
ยี่มีระเบิด
เก็บบอม
ว่าเออะไรไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยเสียเวลาจัด
อ้าวแผ่นหลอก
30 seconds left. Spike planted.
อยู่ในควันควันนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย APG
ไหนวะเนี่ย
ปีตาโบ
กู้ไปกู้ไป
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เกินเบอร์น่ะ
พี่ที่ข้างใจได้ ไม่อยากคุณเอิร์ธอยากไปโอเวอร์ว่ะคิดไปมา
ตอบได้ขอบมา
น่าไปอยู่นะ
2,000อ่ะ
ตอบได้นะ
เออแต่บัตรมันแพงชิบหายเลย2,000โคตรเวอร์อะ
ตอบได้ตอบได้
ดีปะดิ
ฮะเออ
แบบแม่งวันโอแม่งก็กดช่วงนั้นแบบโอ้โหแบบ
แต่ผมไม่แน่นะผมตอนนี้รู้สึกเริ่มไม่แน่แล้ว
ผมเริ่มไม่แน่
ไม่แต่ผมไม่ใช่ไม่ว่างด้วยแต่ผมไอ้ยังอยู่กับพวกเฮียเนี่ยจนไม่ว่าง
You want to play? Let's play.
ใช้แต่เงิน เจ็บเลยอ่ะโดนเม็ดยิงโดนเม็ดยิงดิเจ็บเลย
สองตัวน่ะเข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าซ้ายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย720
อยากดูโฟอีฟว่ะ
เซเว่น120เซน
Spike planted.
ไล่เลย
Last player standing.
โอ้โห สองตัว
เฮ้ยพี่นโมบน
ไม่มองมึงต้องพีไปยิงมันไม่งั้นโดนยัด120แล้วพี่น้ำโม